วันรับบทนักพากย์ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ
ค่ะ เป็นการพากย์เสียงแอนิเมชันครั้งแรกในชีวิตค่ะเป็นนางสีดานะคะ ในเรื่องนักรบมนตราตำนานแปดดวงจันทร์เป็นภาพยนตร์ค่ะ
เป็นไงคะความยากง่ายในการเป็นนักพากย์
ยากมากเลยเหมือนเรียนการแสดงใหม่ มันเป็นอีกศาสตร์หนึ่งอีกแบบหนึ่งเลย แล้วก็วิธีการที่จะนำเสนอออกมา คือเราต้องมี energy มากๆในทุกๆคำที่เปล่งออกมาค่ะ มันเหมือนเราสมมุตินะเบลอะเป็นนักแสดงร้องเพลงก็ยังตะกุกตะกักแต่นี่เบลต้องร้องโอเปร่าอย่างเงี้ย
โอ้
มันเป็นแบบนั้นนะคะใช่แต่ว่า
คุณต้องอินกับตัวละครขนาดไหนคุณเบล
ก็ต้องอินต้องจินตนาการว่าแบบเป็นพระแม่สีดาอย่างนี้
ค่ะ
<laughs> อย่าทำฉันประมาณนี้
ต้องเป็นแบบน้ำเสียงโทนไหน
เออเส้นเสียงในการใช้
หรืออะไรยังไง
เสียงแตก
คือด้วยความที่ <laughs> ในเรื่องอะค่ะนางสีดาเขาค่อนข้างสดใส เป็นคนน่ารักแล้วก็มีเขาเรียกว่ามี
ค่ะ
energy อะค่ะ ฉะนั้นก็ไม่ได้ต่างจากตัวเบลสักเท่าไหร่ทีเดียวอะก็เป็นเสียงแบบโทนของเบลเนี่ยแหละแต่ว่ามี energy เยอะขึ้น
ยกตัวอย่างหนึ่งท่อนได้ไหม
วันนี้มาเสียงแหบด้วยแม่
อ่ะใครอยากฟังไปดูในหนัง
อ่ะเอาแค่อิน
<laughs> ใช่ต้องรอดูในหนังค่ะ
มันน่าสนใจน่าติดตามยังไงบ้างด้วยความเป็นแอนิเมชัน
คือเบลได้ดูตัวอย่างหนังแล้วก็ดูภาพยนตร์แบบบางส่วนแล้วอะคือภาพสวยมากแล้วก็มันเป็นการเล่าเรื่องวรรณกรรมของไทยในอีกรูปแบบหนึ่งเป็นรูปแบบแอนิเมชันแล้วมีการตีความใหม่เบลว่าเบลรู้สึกว่าคือมันเป็นอะไรที่สวยงามมันเป็นการผสานระหว่างความใหม่กับความเก่าเข้าด้วยกันนะคะคือถ้าเราที่เป็นแฟนรามเกียรติ์อยู่แล้วอะเรามาดูเราจะว้าวว่าเฮ้ยในการตีความออกมาเป็นแอนิเมชันอะมันเป็นได้ขนาดนี้เลยเหรอรวมถึงภาพก็คือสวยมาก อะไรต่างๆ องค์ประกอบต่างๆ แอคชั่นก็สนุกมัน ก็อยากจะฝากภาพยนตร์แอนิเมชันโดยคนไทยนักรบมนตราตำนานแปดดวงจันทร์ด้วย แล้วก็เบลก็เป็นอีกหนึ่งส่วนร่วมเล็กๆสำหรับหนังเรื่องนี้ค่ะ แต่ว่าถ้ามีภาค2ก็อย่าลืมกันค่ะ
ติดใจใช่ไหม
ใจ
ติดใจใช่ไหมงานภาค
ค่ะ ก็สนุกดีนะคะ แต่ว่ามันก็ต้องเหมือนมันต้องฝึกอีกอะค่ะ ถ้าเราจะทำแบบเต็มตัว
แอนิเมชันฝีมือคนไทยมันว้าวยังไงบ้าง
ว้าวมากค่ะ คือเบลอะรู้จักกับพี่พี่พีทพี่ตุลเป็นการส่วนตัวตั้งแต่เด็ก เป็นครูสอนวาดรูปเบลตอนเด็ก
อืมใช่
ใช่แล้วก็เหมือนเราเห็นผลงานของเขามาตลอด จนเขาไปทำงานต่างประเทศ ตอนนี้เขากลับมาที่ไทยเปิดบริษัทอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นถึงพัฒนาการของฝีมือคนไทยมากๆอะค่ะใช่แล้วก็อยากจะสนับสนุนคือเบลอะตอนแรกเอาจริงๆเบลก็ไม่ค่อยมั่นใจในการจะมาพากย์เท่าไหร่แต่เบลรู้สึกว่าเบลอยากสนับสนุนคนไทยอยากสนับสนุนหนังไทยแล้วเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็อยากให้เรื่องเนี้ยคือดังออกไปทั่วโลกอะค่ะ
ด้วยความที่เราเล่นพีเรียดมาก่อนมันมีแบบส่วนช่วยในการแบบออกเสียงอะไรอย่างงี้ไหม
มีค่ะ เพราะว่าในการพูดชัดถ้อยชัดคำอันเนี้ยจะเป็นส่วนช่วยมากๆเลยในการพากย์เสียง
ค่ะ
อ่ะ 11 ตุลาคมนี้ไปดูกันใน
เชิญชวน
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะนักรบมนตราตำนาน8ดวงจันทร์ค่ะ11ตุลาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
อ่าถามถึงข่าวหน่อย
อัปเดตหน่อย ธุรกิจแรก
มีการใบ้ว่าเป็นหนึ่งใน
เอาอันไหนก่อนดีอันไหนก่อนดีอัน
อะไรเดี๋ยว
เอาร้านขนมก่อน
นี้ก่อนนะอันนี้ก่อนก็ได้
เอา
ร้านขนมเปิดร้านขนมมันต้องแก่นี้
ก่อนอ่ะ ธุรกิจแรก
ใช่ค่ะเป็นธุรกิจแรกของเบลนะคะ Joe's Banoffee ค่ะหรือว่าถ้าอยู่ที่วงเวียนใหญ่จะชื่อโจ365ค่ะก็เป็นร้านขนมเล็กๆของเบลค่ะ
ทำไมถึงเป็นบานอฟฟี่ทำไมถึงอยาก
คือเบลอะชอบทานอยู่แล้วแล้วก็เบลรู้จักกับพี่โจที่เป็นหุ้นส่วนค่ะมานานแล้วก็เลยชวนเขาจากเชียงใหม่มาเปิดที่กรุงเทพมาร่วมกันค่ะ
เป็นไงคะเห็นแบบลูกค้าเยอะแยะมากมาย
คือที่จริงตอนแรกตั้งใจว่าจะลองตลาด จะตั้งใจขาย Delivery ซะส่วนใหญ่แต่ว่าปรากฏว่าคือ คนให้การตอบรับดีมากๆจนทำขนมไม่ทันค่ะใช่ก็ ไม่ค่ะมันก็เปิดควบคู่กันไปอยู่แล้วแต่ไม่คิดว่าคนจะให้การสนับสนุนเยอะขนาดนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะตอนนี้ก็คือเพิ่มรายการผลิตเพิ่มกะเช้ากะกลางคืนทำขนมทั้งวี่ทั้งวันเลยค่ะ
มันมีปัญหาที่แบบว่าทำอะไรไม่ทันส่งไม่ทันอย่างนี้มีไหมเบล
ลงทุนเยอะไหมพี่เบล
คือมีค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่โจเขาก็อยู่ที่เชียงใหม่ด้วยค่ะแล้วพอมากรุงเทพอะทุกอย่างมันต้องเริ่มต้นใหม่หมดเลยทั้งเรื่องระบบคนการจัดการครัวหลังบ้านหรือว่าจะเป็น วัตถุดิบอะไรต่างๆอะค่ะใช่ซึ่งเราก็ไม่ได้คาดคิดว่าผลตอบรับมันจะดีขนาดนี้ด้วยตอนแรกเราก็เลยไม่ได้เตรียมตัวใช่แต่ว่าตอนนี้ก็คือพยายามอุดรูรั่วทำระบบจัดการทุกอย่างเรียบร้อยค่ะ
เบลทำหน้าที่อะไรใน
เบลหลักๆเป็น
บ้าน
PR ค่ะ ใช่ ตอนนี้ก็คือมีที่สาขาที่วงเวียนใหญ่ แล้วก็มีครัวกลางอยู่พระราม9แต่ว่ากำลังจะเปิดเป็น Hidden Cafe ที่พระราม9อีกค่ะ แล้วก็เดือนพฤศจิกาก็ร้านเดี๋ยวจะเปลี่ยนโฉม จะ X กับศิลปิน ก็จะมี wrap ตึกมีมุมถ่ายรูปอะไรต่างๆ packaging ต่างๆ ก็คือจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยค่ะ
ลงทุนเยอะไหมพี่เบล
เอาจริงๆก็ประมาณหนึ่ง
หลักล้านถึงไหม
ก็ถึงค่ะถึง
ก็มันเป็นธุรกิจแรกแต่ว่ามันก็ไปได้สวยเลยเนอะ
ใช่ค่ะก็โชคดีมากๆรวมถึงแบบเบลหุ้นทั้งพี่โจพี่โจก็คือเป็นหลักๆเรื่องครัวแล้วก็มีพี่พลอยที่มาทำด้วยกันเป็นผู้จัดการก็คือเรื่องการจัดการต่างๆการ manage ค่ะ
ถ้าเป็นแฟนอยากเจอเบลต้องไปสาขาไหนคะ
โอ้ยตอนนี้ต้องที่วงเวียนใหญ่ค่ะ
ไปเข้าร้านทุกวันไหมคะ
ไม่ทุกวันค่ะ
เป็นสุ่มดวงเอา
<laughs> เข้าเท่าที่เห็น <laughs> ค่ะ
แต่ถ้าเข้าร้านก็พยายามจะแจ้งบอกใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เหมือนร้านเราเป็นแหล่งรวมดาราเหมือนกันนะทุกคนเหมือนต้องแวะไปเช็คอิน
คือเบลอะตอนแรกๆก็คือบอกทุกคนว่าเบลยังไม่ได้จัด Grand Opening นะแต่ว่าอยากจะชวนพี่ๆน้องๆมาช่วยกันชิมขนมว่าโอเคไหมชอบกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือพอหลังๆมาก็เริ่มมี direct ส่งมาแล้วว่าเฮ้ยเข้าร้านวันไหนบอกด้วยนะเบลก็เลยเหมือนต้องเซตวันว่าเดี๋ยววันนี้เบลเข้าชวนพี่ๆมา เหมือนมา joy moment กันมากินขนมกันนะคะ
แบบนี้จะมีจัด grand opening ไหมเพราะว่าเหมือนเพื่อน
ไม่มีแล้ว
grand กันไปหมดแล้วเนาะ
<laughs> ไม่มีมันแบบมันเลย
อันนั้นก็เหมือนแกไปแล้ว
grand ไปแล้วเนาะ
มันเลยจุดนั้นไปแล้วแต่ว่าเดือนพฤศจิกายนเนี้ยก็คือจะเป็นงานใหญ่อีกหนึ่งงานในงานเปลี่ยนโฉมค่ะ
คนเยอะมาก
จะวางไว้ว่าจะกี่สาขาดีหรือยังไงไหม
คือตอนนี้ก็มี2สาขานี้แหละที่วงเวียนใหญ่แล้วก็พระราม9กำลังทำอยู่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเร็วๆนี้อีกค่ะในเมืองค่ะ
ก็คือตัดสาขาภายในปีนี้ป้าหรือว่า
หวังว่าจะภายในปีนี้ พระราม9เปิดได้ประมาณต้นปีหน้าค่ะ
อ๋อ
มันไวเกินที่เราคาดไว้ไหมว่าปีนึงแบบว่าโอ้โหได้หลายสาขาเลย
ใช่คืออันนี้คือมันเป็นธุรกิจแรกที่เบล ลงมาทำด้วยแล้วก็เราได้เห็นถึงปัญหาอะไรทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในระยะทางหมดเลยอะแล้วมันดีมากๆเลยอะค่ะที่แบบเราเหมือนเราก่อร่างสร้างตัวสิ่งนี้ขึ้นมาจริง
หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ
ๆสาธุค่ะ
ช่วงนี้ก็
คือ
<laughs>
คือ
ก่อนอื่นอะต้องพูดก่อนว่าเรามั่นใจว่าขนมอร่อยไม่งั้นเราไม่กล้าขายใช
ค่ะช่วง่นี้ก็เลยทุ่มเวลาให้กับธุรกิจไปก่อนใช่ไหมคะ
ด้วยค่ะคือส่วนหนึ่งอะเพราะว่าละครพรหมลิขิตอะปิดแล้วแล้วเบลอะยังไม่ได้รับละครเรื่องใหม่ยังไม่ได้รับงานแสดงใหม่เบลก็เลยมีเวลาค่ะ
อ่ะเรื่องข่าวล่าสุดว่าเป็นหนึ่งในนางเอกที่ซุ่มคบแฟนเจ้าของ
ค่ะ
เจ้าของโรงแรม
โรงแรมดัง
หรอยังไม่เห็นข่าวที่จริงค่ะค่ะ
มันมีคนออกรายชื่อออกมา
เออ มีรายชื่อห้านางเอกแล้วเราเป็นหนึ่งใน
ห้านางเอกดัง
เป็นชื่อแบบ
นั้น
หนึ่ง
ตรงๆเลย
เราคือหนึ่งในนั้น
หรอ
ใช่
ให้ทาย
หนึ่งในห้าเลยค่ะคุณนะ
มี
เออ
จริง
ไม่ใช่ค่ะ
เออ
ไม่มีใครแบบเกี่ยวกับทำงานโรงแรมอะไรมา
ไม่ใช่ ไม่มีใครเลย
ใช่เช็คไดเรกเช็คไดเรกหรือ
เด่นชัดมาก
ไม่มีเลยเจ้าค่ะ
ยังคะเบ ล ที่มาขายขนมจีบนี่ก็คือไม่มีเลย
ไม่มี
ที่ไม่ใช่เจ้าของโรงแรมก็ไม่มีหรอ
เออมีไหมที่ไม่ใช่เจ้าของโรงแรม
ไม่มี
ใครไดเรกก็ไม่มีเหรอเบล
ไม่มีจริงๆไม่รู้อันนั้นไม่รู้อันนั้นเรียกว่าไม่รู้แล้วกันแต่ว่าไม่ได้คุยกับใครในเชิงนั้นเลยค่ะตอนนี้
ต้องให้คุณพลอยกลับไปเช็คระบบหลังบ้านอีกทีไหมคะเออ
<laughs> อาจจะต้องลองดูเนาะเผื่อว่าเราตกหล่น
เออ
หลังจากที่เราบอกว่าเหงาเหงาเริ่มอยากจะมีคนคุยแล้วก็ยังไม่มีใครกล้าเข้ามา
ปรากฏไม่เอาเลย <laughs> ยุ่งอ่ะทำร้านด้วยอะไรด้วยค่ะ
งงไหมอยู่ดีก็หาว่าเราเป็นแบบหนึ่งนะฮะที่แบบมีเจ้าของโรงแรมมาจีบอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่งงหรอกมันก็เข้าใจได้ค่ะ
มีเพื่อนๆหรือใครส่งข่าวมาให้คุณดูไหมว่าคุณติดหนึ่งในห้านะ
ไม่มีเลยไม่ได้มีใครส่งมาเลยค่ะ
เพิ่งรู้วันนี้วันแรก
ใช่เพิ่งรู้ข้างบนแบบตะกี้อะค่ะ <laughs> ใช่
อ่าแล้วแบบลุ้นไหมว่าเอ้ยหรือจะมีแต่เราไม่รู้ตัวหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่า
งั้นก็แปลว่าก็ยังไม่เจอไงเออค่ะ
แต่คนก็เชียร์แล้วนะอยากให้แบบ
เอออยากเห็นเบลมีแฟน
เจอสักใครสักคนแล้วแหละ
ยังไม่เจอไงแม่เออ
หรือว่าเขา
อยากมีไหม
ก็ไม่
ทักมาแล้วให้เขาทักซ้ำไหมคะ เออ
<laughs> ขายของตรงนี้เลยใช่ไหม
เออ คือเออ
<laughs> เอาเป็นว่าใช่ไม่ใช่ก็เดี๋ยวว่ากันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นาทีนี้อยากมีไหมตอนนี้
เฉยๆยังไงก็ได้อะสำหรับเบลอะอืม
ไม่เหงาใดๆ
ใช่ตอนนี้คือสนุกกับงานกับร้านด้วยค่ะอืม
ไม่มีเวลาเหงา
ใช่ยังไม่มีเวลาเหงาค่ะ
อย่างเจ้าของธุรกิจอย่างเงี้ยเป็นตรง target เราไหมฮะ
คือเบลว่าถ้ามีมุมมองที่แบบทำให้เบลเติบโตได้หรือว่ามีมุมความคิดได้เบลก็โอเคนะเพราะว่าเบลก็รู้สึกว่าถ้าเบลจะมีใครจริงๆก็ขอให้เป็นคนคู่ใจที่สามารถเป็นคนช่วยคิดช่วยอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะแล้วก็เป็น supporter อะค่ะ
มีไปมูบ้างไหม
มัว
เออ
ไม่ชง
ไม่เชิงแสดงว่ามีบ้าง
เราเดี๋ยวว่ามี
รวมรวม
รวม
มีติ่งบ้างนิดหน่อยใช่ไหม
รวม
รวมรวมๆค่ะ
เป็นอ่ะ
ขอให้
ถ้าสมมติเป็นเรื่องความ
ต่อคิวพระแม่ลักษมีอยู่
ถ้าสมมติเป็นเรื่องความรักนี่ต้องเป็น
โพสต์ไปว่ายังไง
choice ไหน choice กลาง choice แรก choice สุดท้าย ถ้าคุณไปมู
สุดท้ายใช่
สุดท้ายด้วยเหรอ
ข้อแรกคือ
งาน <laughs> ใช
อ่า
งาน
ก็ยัง
่
เงินแล้วก็ความรัก
มีติดเนาะ
ใช
เมื่อกี้บอกว่าขอพระแม่มีเอารูปไปยื่นไหมคะตอนนี้เขากำลัง
่
เออ
ฮิตแบบเอาเรฟไป
ไอโชว์พระแม่เล็บนะโชว์เล็บ
ถามจริง เราอาจจะพลาดที่จุดนี้ก็ได้ค่ะ
เออ
ที่เราไม่ได้ทำ
มี list ไหมว่าสเปค1 2 3 4 5ต้องเป็นยังไง
<laughs> ไม่แล้วค่ะ
ไม่แล้ว
อายุเท่านี้แล้ว <laughs> ไม่แต่แค่แบบแค่คนที่เหมือนเป็นเพื่อนกันรู้ใจกันอย่างเงี้ย support กันแค่นั้นก็พอ
ต้องเป็นคนที่ชอบทานขนมหวาน
ควรนะคะ <laughs> อย่ามา diet ตลอดนะไม่ได
มีใครแวะมาที่ร้านบ่อยๆหรือเปล่า
้ ไม่นะแม่หนู แม่หนูมาบ่อย
ผู้ชายสิ ผู้ชายสิ
นอกนั้นมากันแบบคนละครั้งสองครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
มีใครมาทุ่มซื้อขนม
ไม่
เออ
ไม่ทราบไม่ได้เข้าร้านทุกวันค่
<laughs> ไม่ตา
หรือไปออเดอร์เยอะๆทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ะ ก็จะมีเหมือนพี่ๆที่เป็นลูกค้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะเขาก็จะชอบสั่งล็อตใหญ่ๆบางทีเอาไปงานประชุมสัมมนาอย่างเงี้ยก็มี
โทรศัพท์
อ่ะโสดสนิท100%
สดสนิทค่ะ
โอเค
โอเคครับ
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อิสนาย
อุ๊ยลืมพูดละครเลยเนาะ
วันที่3
วันที่ 3โอเค
อ๋อโอเคค่ะ
เดี๋ยวมีอะไรพูดลูก
เดี๋ยววันนั้นไม่มีอะไรจะพูด
มีอันนี้วันที่11แล้วก็มีละครเข้า18
พอ ใช่
แล้วก็
แต่ไม่รู้เรื่อง
หนังก็พฤศจิกา
ยาวๆเนาะ ไม่เหงา
สิ้นปีนี้ผลงานเบลล่าเยอะแยะ
เยอะมาก
อ่ะลูกอ่ะพี่เบล
มากมายหลังจากที่